But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being.
บ่ ว่าการ ถ่ายทำคลิปหรือว่าบ่ว่าการนั่นถ่ายทำวิดีโอเนาะค่ะพี่น้องขาไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอแบบไหนในอย่างไรหรือว่าในมุมข้างมุมยาวมุมเดิน หรือว่าไม่ว่าการตัดต่อคลิปเนาะค่ะพี่น้องคะวิไลทำเองด้วยตัวเองเท่านั้นพ่อใหญ่ไม่ได้ทำให้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่พ่อใหญ่ให้หรือว่าสิ่งที่พ่อใหญ่สนับสนุนกันนี่แหละค่ะพี่น้องคะแต่ถามว่าถ้าให้วิไลซื้อเอาเองได้บ่จังสิวิไลบ่มีปัญญาซื้อดอกค่ะ นี่ก็เป็นการที่ว่าพอเรามาทำจุดนี้นั่นคืออ่าการสนับสนุนของพ่อใหญ่ที่สรรหาแต่ละสิ่งสรรหาแต่ละอย่างเอามาให้วิไลในการทำคลิปหรือว่าตัดต่อคลิปลง YouTube เนาะค่ะจังอันนี้เนาะค่ะก็เป็นการก็เป็นแท็บเล็ตเนาะค่ะอันนี้กับอันนี้ก็เป็นแท็บเล็ตเพื่อที่จะมันจะดีต่อการตัดต่อคลิปเนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้กับมือถือคือการค่ะมันก็ดีต่อการตัดต่อคลิปเนาะค่ะอันนี้มันก็เป็นสำหรับแบตเตอรี่เพื่อที่เราไปไหนไปเดินหรือว่าไปไกล มันก็จะได้สำรองเวลาเราถ่ายเราใช้คลิปเยอะๆหรือว่าเราถ่ายวิดีโอเยอะๆเนาะค่ะอันนี้ก็เป็น memory เพื่อว่าเวลาเราถ่ายในมือถือหลายๆเนาะค่ะเนาะถ้าเรามาใส่ในนี้ใส่ในนี้อันนี้เราก็มาใส่ในนี้เก็บไว้ยามนั้นเราก็เอาไปตัดต่อเนาะค่ะอันนี้มันก็เป็นไมค์ลอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะถามว่าวิไลใส่บ่วิไลก็บ่ค่อยได้ใส่ดอกแต่ด้วยความที่แบบว่าพ่อใหญ่แกคือ ก็บอกตรงๆเลยก็คือว่าแกสนับสนุนแกให้แกแกแบบว่า เห็นวิไลเฮ็ดเพิ่นก็เลยว่าเออยามเดินไปเดินไปบางทีมันบ่มีเสียงแต่ว่าวิไลก็บ่ค่อยได้ใส่ดอกค่ะวิไลบ่มักใส่อ่ะอ่าไมค์แล้วก็วิไลบ่ค่อยได้เดินส่วนมากวิไลก็สิแบบคุยกับตะโกนเวกเวกเวกเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าเซลฟี่ด้วยค่ะตั้งกล้องด้วยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เซลฟี่ได้แล้วก็ตั้งกล้องได้เนาะค่ะพี่น้องคะมีความยาวและสูงเท่าตัวคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้อาจจะพังไปหน่อยเพราะว่ามันของตั้งแต่แรกเลย <laughs> พี่น้องคะอาศัยแบบว่าเอาโทรศัพท์ใส่ตรงนี้เนาะค่ะเอาโทรศัพท์ใส่ตรงนี้เพิ่มเขาจับตรงนี้แบบว่าคุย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 ถ่ายถ่ายไปเขาบ่ต้องจับโทรศัพท์มันก็จะช่วยในการที่แบบว่ามือเราจะได้ไม่สั่นๆแต่ถามว่าตัวเครื่องเนี้ย ตัวเครื่องตัวนี้น่ะมันปรับมันอีหยังในการสั่นได้บ่มันได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้มันไม่ได้เพราะว่าเพราะวิไลดัดแปลงไปหมดวิไลอาศัยเอาไว้เสียบโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็เดินถ่ายถ่ายถ่ายนะคะพี่น้องคะอันนี้มันก็จะหนักเกินไปเวลาพกไปพกมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ ก็โอเคอยู่ค่ะสำหรับอ่าเฮาตั้งอยู่ในเฮียนเฮาเฮ็ดอยู่ในเฮียนแต่อันนี้พกเริ่มจะพกสะดวกเริ่มจะชอบเพราะอันนี้พ่อใหญ่หัวจะซื้อให้ใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนค่ะมือมือก็บ่มีหยังดอก นี่แหละที่ประจำ <laughs> ให้หัวซะดอกให้หัวให้คำด้วยเถอะเนาะพี่น้องเนาะ เขาจังว่าละมาเมืองนอกมาเป็นขี้ข้าฝรั่งว่าซั่นเขาเจ้าว่าเจ้าว่ามาเมืองนอกมาเป็นขี้ข้าฝรั่ง เว้าไปเนาะ นึกจากเว้าก็พากันเว้าเนาะนึกจากว่าก็พากันว่าเนาะ มาเป็นขี้ข้าฝรั่งหม้องใด เป็นขี้ข้าแฟนหม้องใดจังว่าเป็นแฟนกันเลยมันจังมาว่าเป็นขี้ข้าเพิ่นนี่แหม ฉันเป็นเมียฝรั่งที่อยู่ไทย ถึงฉันจะไม่ได้บินไปต่างประเทศ ฉันก็เป็นเมียฝรั่งที่โอเค ฉันเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉันเป็นเมียฉันได้จดทะเบียนสมรส อย่างเธอบินไปเมืองนอก ถึงจะบินไปบินมา บินไปต่างประเทศ บินไปบินกลับบินไปบินมา เธอก็เป็นได้แค่ขี้ข้าฝรั่งว่าซ่าง เฮ้ย สั่งบ่อยากอายว่า สั่งบ่อยากอายเว้าเนาะ อันนั้น ถ้ามันสิเป็นขี้ข้าฝรั่งอยู่หม้องใดมันก็เป็นขี้ข้าฝรั่งหมดล่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าอยู่ไทยบ่ว่าอยู่อั่น อ่า เมืองนอกดอก เป็นหยังความคิดเนาะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ สมองหมาปัญญาควายเนาะพี่น้องค่ะเขาเอิ้นสมองหมาเขาเอิ้นว่าสมองหมาปัญญาควาย อันอีที่อีที่มันคิดอีที่มันวางซั่นสมองหมาปัญญาควาย ว่าซะเถาะ <laughs> เว้าแล้วก็ขูดเข่าไปให้ <laughs> หุงข้าวก่อนพี่น้องค่ะ เตรียมหุงข้าวอยู่แต่ในครัวคือกันล่ะ แบบว่ามื้อมื้อหนึ่งอยู่กันสองคนเนาะกับพ่อใหญ่กันแล้วก็อยู่กันสองคน อ่ะและอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเว้าไปมันสิยาวก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกแค่สิล้างหม้อล้างไหแล้วมื้อนี้กับพ่อใหญ่เราสิกินพิซซ่าบ่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินดอกบัดนี้ความหมายก็คือว่า เรามาอยู่นี่เนาะค่ะอย่างวิไลก็บอกแล้วว่าวิไลบ่มีอิหยังเที่ยวกินขี้ปี้นอนเนาะค่ะเนาะเที่ยวกินขี้ปี้นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่กันเที่ยวกินขี้ปี้นอนอยู่หาอย่างนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่อันเที่ยวนี่ก็โอเคอยู่กินก็โอเคอยู่ขี้นี่ก็โอเคอยู่นอนนี่ก็โอเคอยู่แต่ข้อสี่นี่แหมเที่ยวกินขี้ปี้นอนนี่อันข้อสี่นี่อันบ่ค่อยได้ปี้เท่าใดดอกค่ะอันข้อข้อปี้นี่บ่ค่อยได้ปี้เท่าใดดอก <laughs> เพราะว่ามันเฒ่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหมดอารมณ์ไปแล้ว <laughs> โนมูดแล้ว สมองมาปัญญาควายเนาะ พวกเมียฝรั่งที่ที่ไม่ได้แต่งเที่ยวไปเมืองนอกเที่ยวไปเที่ยวมาหาผัวเที่ยวไปเที่ยวมา ไปเป็นขี้ข้าฝรั่งว่าซ่าน เว้าซะอีกสะเถาะสมองหมาปัญญาควาย ความคิดคิดได้แค่นั้นว่าซั่นว่า มันบ่จำเป็นดอกบ่จำเป็นว่าเมียสิอยู่ไทยหรือบ่จำเป็นว่าเมียฝรั่งอยู่ไทยอ่าบ่ได้บินมาต่างประเทศหรือว่าเมีย อ่าฝรั่งบินมาต่างประเทศ มันบ่ได้เกี่ยวเนาะค่ะเนาะข้าวติดปากแซ่บแซ่บ <coughs> มันบ่ได้เกี่ยวดอก ใบทะเบียนนั่นน่ะมันทำอะไรไม่ได้หรอกใบทะเบียนก็คือใบทะเบียนนั่นแหละอย่ามาอวดมาอ้างกันเถอะ ไร้สาระเนาะค่ะมันอยู่ที่ความเป็นอยู่ มันอยู่ที่ความเป็นอยู่แล้วมันอยู่ที่อ่า จังไดล่ะ มันอยู่ที่การใช้ชีวิตด้วยกันเนาะค่ะเนาะมันอยู่ที่ว่าจังจังวิไลกับพ่อใหญ่นี่ วิไลบอกเลย หนึ่ง แรกเริ่มที่รู้จักกันแรกเริ่มที่รู้จักกันเนาะแล้วก็พ่อใหญ่ ครั้งแรกที่พ่อใหญ่จะไปเที่ยวภูเก็ตแล้วพ่อใหญ่ถามว่า เธอมักโรงแรมแบบใดเธอชอบโรงแรมแบบไหนเธออยากพักโรงแรมแบบไหนหรือยังไงดูโรงแรมด้วยกันแล้วก็ให้เราออกความคิดเห็นให้เฮามีส่วนร่วมเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยกลายเป็นความประทับใจที่ว่าเออพ่อพ่อนัดเจอกันฮู้จักกันแล้วเออ พ่อใหญ่นี่เป็นอ่าพ่อชายที่แบบโอเคให้เกียรติเฮาให้เกียรติเฮาให้ให้ความที่แบบว่า ให้เกียรติเราให้ ให้เรามีอ่า ให้เรามีสิทธิ์ออกความคิดเห็นนะคะพี่น้องคะนั่นละ แล้วก็เลย คบกันอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้เนาะค่ะพี่น้องคะก็เก้าปีแล้วเนาะก็ยุ่งสี่ละค่ะถามว่าพ่อใหญ่มันก็โอเคว่าพ่อใหญ่เราก็โอเคเนาะสำหรับวิไลนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงค่ะพี่น้องคะแล้วมีเมนเมนนึงเพิ่นถามว่า อ่าใครถ่ายให้ เนาะค่ะใครถ่ายให้ใครอ่าทำให้วิดีโอค่ะพี่น้องคะ วิดีโอการทำคลิปการทำวิดีโอการทำ YouTube มันเป็นความคิดของวิไลเนาะค่ะมันเป็นความคิดของคอย ความคิดของข่อยที่แบบว่าอ่าเออเนาะมีรถบ้านพอเฮาไปจองรถบ้านมีหยังมาข่อยก็บอกไปหลายหลายคลิปแล้วว่าพ่อจะมาวีซ่าปีข่อยก็เลยมีความคิดว่าอยากเฮ็ดช่องทำช่องเพราะว่าไปเที่ยวไสมาไสเนาะไสหรือว่าสิไปไสมาไสถ้าไปกับรถวิไลก็เลยมีความคิดว่าโอเคมาทำช่องดีกว่าทำช่อง
ไปเที่ยว
YouTube ดีกว่าเราไปโพสต์ใน Facebook แล้วเราไม่ได้อะไรสมัยตะกี้มันบ่มีเลี้ยวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลี้ยวมันเพิ่งจะมีแต่วิไลก็บ่ได้ไปเฮ็ดแต่ว่าเพจน่ะเพจใน Facebook อะมันมีมามันมีมาโดนแล้วก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้ เราเราไม่ได้ไปทำตรงนั้นเนาะค่ะเรามี Facebook เพื่อจะ ได้อาศัยโทร Messenger หรือว่าได้คุยกันกับลูกกับหลานกับหมู่กับเพื่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ มาเฮ็ด YouTube นี่ถามว่าวิไลบ่ได้ความรู้หลายวิไลไม่ได้จบปริญญาเนาะค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้จบอ่า California University เด้อ <laughs> แซวข่าวจักหน่อยก่อนแซวข่าวจักหน่อยก่อนอันวิไลก็จบอ่า ประถมศึกษาอยู่บ้านนี่แหละค่ะจบป หกโรงเรียนประถมอยู่อำเภอโกสุมพิสัยอยู่บ้านเจ้าของที่อยู่นี่แหละค่ะพี่น้องคะจบมัธยมวิไลก็จบมัธยมจบแบบกศนเนาะค่ะจบมัธยมจากกศนเนาะค่ะศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะคะหรือว่ากศนที่จังหวัดประทุมธานีที่วัดบางนางบุญประทุมธานีก่อนสิขึ้นสะพานนวลชวีนะคะอู้นั่นแหละค่ะ <laughs> มันจะอยู่ก่อนจะขึ้นสะพานนวลชวีอยู่ที่ฝั่งปทุมด้วยค่ะไม่ใช่ฝั่งปากเกร็ดนะคะมันอยู่ที่ฝั่งปทุมสายในนะคะพี่น้องคะมันอยู่ตรงเลี้ยวจะออกไปเลี้ยวหน่อยๆทางปทุมสายในด้วยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ออกไปถนนสามสี่ห้าออกไปทางโค้งพ้นพุ่นด้วยค่ะพี่น้องคะเอาบ่ม่วนนัวหัวมวนไปเนาะ ก็คือว่าการทำคลิปการตัดต่อการถ่ายภาพวิไลทำด้วยตัวเองค่ะวิไลถ่ายเองเฮ็ดเองตัดต่อเอง สมัยตะกี้วิไลเฮ็ดบ่เป็นไม่รู้เลยไม่รู้การทำวิดีโอไม่รู้การตัดต่อคลิปไม่รู้การเอาภาพเอาอะไรมาทำรวมกันเป็นคลิป ก่อนสิบินมาเยอรมัน ตอนนั้นทำวีซ่าปีเนาะค่ะเนาะทำวีซ่าปีมาอยู่ปีนึง ได้วีซ่าปีมาวิไลก็นั่งเบิ่งคลิปแล้วสุดท้ายวิไลก็อยากแบบว่า พอดีก็มันจะเป็นเนาะวันเกิดหลานน้อยอู้เฮ็ดจั่งใดเนาะก็ไปเบิ่งแอป ที่นี่กดไปกดไปไปพ้อ YouTube ช่องอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นั่นล่ะค่ะพี่น้องขาก็เลยไปเบิ่งไปศึกษาไปอ่าเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็สอนเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้เฮ็ดหม้องหั้นหม้องนี้หม้องนั้นก็เลยมีความคิดว่า เอ้าเฮ็ดกันน่าว่าซั่นว่า ก็เลยมีความคิดว่าอืมทำเฮ็ดเฮ็ดช่องเนาะค่ะก็เขียนชื่อช่อง ที่แรกเขียนยองวิไลแม็กว่าซั่นว่า กลับไปกลับมานี่ล่ะ เป็นภาษาไทยภาษานั้นบัดนี้พ่อใหญ่เราก็เลยว่า คืออยากมีส่วนร่วม อยากมีตัวตนนะคะ พี่น้องคะอยากมีตัวตนเพิ่นอยากมีชื่อร่วมในอ่าอ่าช่องนำนะนะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะก็เลยกลายมาเป็นช่องวิไลแม็กแต่ถามว่า การถ่ายทำวิดีโอในบางเทื่อในบางครั้งเนาะค่ะพ่อใหญ่เราก็ซอยจับอยู่ค่ะ ซอยจับยามยามวิไลย่างย่างเราก็ซอยถืออยู่ซอยถือโทรศัพท์ให้แต่ก็บ่ได้เท่าใดดอกค่ะพี่น้องคะถอยซอยซอยถอยถอยถอย <laughs> ซอยถือโทรศัพท์เราซอยถือโทรศัพท์ก็บ่เท่าใดดอกค่ะพอเราก็ถือของเราว่องเวียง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 เราบ่ค่อยๆนำเฮาจังซี่จังซี่จังซี่เราบ่ค่อยๆจังซี่เด้กะเราก็เดี๋ยวพยายามแล้วก็ถอยมันก็สั่นมันก็ไปจังซั่นจังซี่มันก็เป็นภาพไม่ภาพแบบว่า ภาพมันสั่นมาภาพมันบ่ดีเนาะค่ะถึงถ้าวิไลนี่อ่าเพื่อนๆใน YouTube วิไลสิบอกนะคะ เวลาเราถ่าย ของวิไลนี่บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะวิไลถ่ายวิไลก็เราทำมือให้ให้แบบว่า อย่าไปโยกเยกโยกเยกแล้วก็อย่าไปถ่ายวืบวืบเร็วเนาะค่ะเนาะค่อยๆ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 ถ่ายไปจังซี่ค่ะภาพมันก็สิได้ออกมางามเนาะค่ะพี่น้องค่ะทีนี้ถ้าถ่ายพอไส้จังให้พ่อใหญ่ถ่ายรูปหั่นบางทีเฮาอยากยืนโพสให้เฮาสูงๆอันพ่อใหญ่บอกที่รักถ่ายรูปให้ฉันแน่ปึ๊บจับจับกล้องโทรศัพท์จับโทรศัพท์ไป กดแชะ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 แล้วบางทีเฮาเตี้ยหดตองมองยังสีภาพแม่พี่น้องครับ <laughs> ถ่ายไว้บ่งามเนาะค่ะเอาละค่ะคือในความหมายที่อ่าพี่เพิ่นถามมาว่าอ่าถ่ายวิดีโอเองหรือเปล่ามีอ่าใครถ่ายให้เนาะค่ะถ่ายเองตัดต่อเองทำเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคือวิไลถ่ายให้เบื้องต้นคลิปนี่แหละค่ะมันเป็นความที่แบบว่าเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างที่ทำในช่องถามว่ารายได้ที่ได้จาก YouTube สามารถจะซื้อได้ไหมบางชิ้นบางอัน บางชิ้นบางอันก็สามารถซื้อได้แต่ว่าอ่ารายได้จาก YouTube มัน <laughs> มันก็บ่ได้มากมายบ่ได้หลายนะคะพี่น้องคะแต่การซื้อการการน่ะสนับสนุนในการทำคลิปในการทำช่องน่ะพ่อใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่เราเป็นคนที่แบบว่า เราก็เป็นคนมักถ่ายรูปนิสัยพ่อใหญ่เราเป็นคนมักถ่ายรูปนิสัยพ่อใหญ่เราเป็นคนที่แบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วเราก็มาเก็บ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 ไว้พี่น้องคะ เรามีกล้องตัวแรกตั้งแต่อายุเราสิบกว่าจำบ่ได้วิไลเคยบอกไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นแล้วที่นี่พอเรามีกล้องมีหยังเราก็เริ่มถ่ายตั้งแต่สมัยเราเป็นบ่าวส่ำน้อยเราก็ถ่ายสมัยตอนเพิ่นกับเมียกันจีบกันไปกันไปเที่ยวกันเนาะค่ะมีหมดของเก่าๆน่ะรูปเก่าๆมีหมดเนาะค่ะถ่ายเพิ่นทุกช่วงเวลาในชีวิตของเราทุกช่วงที่เราอยู่กับลูกกับเมียทุกอ่าตอนลูกเกิดแน่ไปเที่ยวไสแน่แล้วก็ตอนเฮ็ดบ้านแน่ตอนซื้อบ้านทุกช่วงชีวิตของเราที่เราถ่ายไว้เต็มค่ะพี่น้องค่ะเพราะงั้นเราเป็นคนมักถึงว่ามาอยู่กับวิไลเราถ่ายไว้เราก็เฮ็ดเป็นวิดีโอเก็บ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 เราก็เก็บไว้สมัยตะกี้มันเป็นอ่า มันเป็นอ่าเขาเอิ้นอิหยังก็ม้วนฟิล์มเนาะมีค่ะมีสมัยแต่ก่อนนะมันเป็นม้วนฟิล์มก็ยังอยู่แต่ซุมื้อนี้มันมีโตอ่าเก็บเนาะเป็น memory หรือว่ามีโตซื้อมานี่อ่าเดี๋ยววิไลจะมาให้เบิ่งอันนี้เป็นของวิไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะไอตัวนี้เป็นของวิไลเนาะ ที่สมัยตะกี้เฮาสิมีแฟลชไดรฟ์เนาะแต่ว่าของวิไลอยู่เมืองไทยตัวแฟลชไดรฟ์เป็น memory card ยาวๆขนาดนี้เขาเอิ้นแฟลชไดรฟ์เนาะค่ะเนาะก็มีสมัยตะกี้อ่าเพราะว่ามันจะเป็นรูปเก่าๆตั้งแต่สมัยวิไลเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์หรือเที่ยวไปมาสวิตเซอร์แลนด์เนาะแต่ที่นี่มาอยู่กับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ซื้ออันนี้ให้ค่ะพี่น้องค่ะเป็นเมมแบบนี้เนาะค่ะเนาะมันก็จะมีสาย มันก็จะมีสายของมันแหละต่อต่อเวลาเราถ่ายเนาะค่ะเนาะเวลาเราถ่ายหรือเวลาเราถ่ายภาพหรืออะไรมันเต็มในโทรศัพท์มันมากเกินไปเราก็ถ่ายโอนจากโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะถ่ายโอนจากโทรศัพท์มาใส่ตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะทีนี้มันอันใหญ่พี่น้องมันอันใหญ่ มันพกไปมาไม่สะดวกมันอันใหญ่แต่ว่าความจุมันเยอะเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะอันนี้กับพ่อใหญ่ล่ะค่ะ ความคิดของพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เราเห็นเรานั่นซื้อให้แล้วทุกวันนี้เนาะค่ะเนาะทุกวันนี้มันก็จะเป็นตัวแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะใส่เข้าไปเหอะใส่เข้าไปเป็นกี่หมื่นกี่แสนวิดีโอกี่แสนภาพกี่ล้านภาพใส่เข้าไปพี่น้องค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับทุกมือนี้เนาะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะซื้อมาใส่ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะอะไรเราก็เก็บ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 เข้าไปในนี้เนาะเนี่ยพี่น้องคะสมัยตะกี้มันเป็นแฟลชไดรฟ์ตะกี้ตะกี้มันเป็นแฟลชไดรฟ์แบบนี้เนาะของวิไลก็มีอยู่สี่ห้าอันเข้าไปในนี้มันก็เป็น memory มันจะเป็นแฟลชไดรฟ์แบบนี้ของวิไลอยู่บ้านมีสี่ห้าอันเนาะค่ะพี่น้องคะ <coughs> แต่ทุกวันนี้วิไลกับพ่อใหญ่จะใช้แบบนี้กันเนาะโดดกะเป็นพ่อใหญ่นั่นแหละค่ะพ่อใหญ่เราอะเป็นคนสั่งคนซื้อให้แต่ถามวิไลมีปัญญาบ่หรือหูบ่บ่บ่หูหยังดอกค่ะเพิ่นเฮ็ดหยังให้ก็เอา <laughs> นั่นแหละค่ะถามว่าในการตัดต่อคลิปในการทำคลิปพ่อใหญ่ตัดต่อให้หรือเปล่าพ่อใหญ่ช่วยหรือเปล่าพ่อใหญ่ทำให้หรือว่าเอาคลิปอะไรมาตัดแต่งบอค่ะพ่อใหญ่ไม่ได้ทำอะไรเลยพ่อใหญ่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนาะค่ะเนาะแต่บางครั้งเนาะค่ะยามพ่อใหญ่อ่าเล่นโดรนเนาะค่ะวิไลก็เอาว่าเออเห็นภาพมันสวยเห็นภาพมันโอเควิไลก็เอาอ่ะกับพ่อใหญ่มาลงในคลิปนิดๆน้อยๆนะคะแต่ว่าพ่อใหญ่น่ะเรายังเล่นบ่ทันเก่งภาพมันยังกระตุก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 อยู่เพราะว่าเราบ่ทันได้ฮู้เราบ่ทันเก่งเนาะค่ะเนาะแต่ก็สั่งของเราตัวค่ะเพราะเรามักของเราสั่น เอาละค่ะเน็ตค่ะบอกมาพี่น้องค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอตัดเองทำเองตัดต่อเองทำเองค่ะพ่อใหญ่ไม่ได้ช่วยทำเลยแต่พ่อใหญ่แค่สนับสนุนอุปกรณ์ค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะว่าม้วยหอยสังมาโดนแล้วขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วิไลกับพ่อใหญ่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ